ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ใครเป็นหนี้ผ่อนรถอยู่นะหรือว่าบัตรเครดิตหรือว่าหนี้ต่างๆอาจจะมีข่าวดีนะคะเพราะว่าการประชุมครม.วันนี้กระทรวงการคลังเขาก็เตรียมเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนรายย่อยทั้งระบบเลยนะคะรวมทั้งมาตรการคลายล็อกร้านอาหารก็เตรียมเสนอเข้าที่ประชุมศบคชุดใหญ่ศุกร์นี้เช่นกันค่ะการประชุมครม.วันนี้ก็ยังคงทำผ่านระบบ video conference ที่ตึกไทยคู่ฟ้านะคะทำเนียบรัฐบาลท่านนายกเป็นประธานค่ะโดยก่อนการประชุมพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เลขาสมช.บอกว่าเตรียมเสนอคลายล็อกร้านอาหารให้เปิดได้เต็มรูปแบบตอนนี้รวบรวมข้อเสนอของกรมควบคุมโรคและก็กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะจะนำเข้าที่ประชุมศบคศุกร์นี้ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ค่ะ
ก็ต้องฟังจากกระทรวงสาธารณสุขว่าในมาตรการ ควบคุมโรคเนี่ยเราจะสามารถผ่อนคลายอะไรได้บ้างนะครับก็คงเดี๋ยวเสนอเข้าศบควันศุกร์เนี่ยครับ แต่ต้องเริ่มต้นจากกระทรวงสาธารณสุขก่อนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มาตรการทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากกระทรวงสาธารณสุขก่อนก็ขอยืนยันอย่างนั้นเราทำงานร่วมกันทั้งหมดนะครับไม่ใช่ศบคเป็นคนที่จะสั่งการและคิดอะไรเองนะครับกระทรวงสาธารณสุขเสนอมานะครับกระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะดำเนินการตามมาตรการบังคับใช้นั้นได้หรือเปล่าหรือว่าฝ่ายความมั่นคงทำได้หรือเปล่าก็มาพิจารณาร่วมกันนะครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของการช่วยร้านอาหารนะคะส่วนวาระอื่นที่น่าสนใจกระทรวงการคลังเสนอแนวทางแก้ไขเรื่องปัญหาหนี้สินประชาชนรายย่อยค่ะมีทั้งเรื่องของหนี้กองทุนกยศ 3,600,000 คนผู้ค้ำประกัน 2,800,000 คนหนี้ครูข้าราชการเดือดร้อนหนักนะ 2,800,000 บัญชีใครที่เป็นหนี้เช่าซื้อรถยนต์มอเตอร์ไซค์ 6,500,000 บัญชีหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล 49,900,000 บัญชีโอ้คนเป็นหนี้เยอะนะเดือนชนเดือนนะใช้กันและปัญหาหนี้สินอื่นๆของประชาชนอีก 51,200,000 บัญชีค่ะโดยจะมีการเสนอมาตรการระยะสั้นเช่นการช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้สินลดการดำเนินคดีลดภาระดอกเบี้ยปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ของครูและข้าราชการรวมถึงสหกรณ์ปรับรูปแบบการชำระหนี้ปรับลดค่าธรรมเนียมและเพิ่มการเข้าถึงแหล่งทุนให้กับผู้ประกอบการรายย่อยและ SME มาช้าแต่น่าจะมานะก็เอาใจช่วยขอให้สำเร็จนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ